งานถแถลงข่าวสุพรรณหงส์ครั้งที่32ประจำปี2,566มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลต่างๆทั้งหมด17สาขานอกจากนี้ยังมี4รางวัลพิเศษได้แก่สมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติได้มอบรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศรางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยมและรางวัลไทยยอดนิยมประจำปี2566ซึ่งรางวัลน,นี้จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ร่วมเฟ้นหาว่ารางวัลภาพยนตร์เรื่องไหนค้องใจประชาชนมากที่สุดโดยผู้ชมสามารถโหวตรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมหาชนสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่28กันยายนเวลา24นาฬิกาโดย1โหวตเท่ากับ1สิทธิ์ผ่านลิงก like ์ l ล n e มี @113QCRQ ในปีนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นรางวัลใหม่ได้แก่รางวัลภาพยนตร์ไทยรายได้สูงสุด โดยมอบให้ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในบ็อกออฟฟิศไทยในปี2,566ได้แก่สัปเหร่สำหรับงานประกาศรางวัลสุพรรณหงษ์โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่29กันยายน2,567ณโรงภาพยนตร์สยามพาวไรรอยัลแกรนด์เทยเตอร์ชั้น6พารากอนซีนีเพลก็กศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดงานประกาศรางวัลสุพรรณหงษ์ครั้งที่32ผ่านทางสถานีหลัก t o f o r u ช่อง24ตั้งแต่เวลา21นาฬิกาถึง22.30นาฬิกาและรับชมออนไลน์ผ่านทาง Facebook m p e c Thailand ประกาศรายชื่อออกมาแลรวปีนี้เป็นยังไงบ้างครับกับการเลือกครับีมงานผมว่าก็เป็นอีกปีหนึ่งที่กรรมการทํางานอย่างค่อนข้างหนักแล้วก็แล้วก็ตัดสินใจยากนะครับในการเลือกจะสังเกตเห็นแต่ละหลายๆรา,างวัลเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีความเ,ออเด่นใ,ในในแต่ละรางวัลที่มันแตกต่างอะไรกับแต่ละเรื่องนะฮะครับ อันนี้ก็เป็นก็เป็นปีที่ยากพอสมควรอีกปีหนึ่งครับอันนี้ก็มีรางวัลพิเศษเข้ามาหลายหลายรางวัลด้ยครับก็สำหรับปีนี้เองเนี่ยฮะที่ที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาคือหนึ่งรางวัลหนังสารคดีนะครับซึ่งปีนี้จะปีหนังด้วยด้วยกฎเกณฑ์ของเราคือว่าถ้ามีหนังสรารคดีครบสามเรื่องหรือมากกว่าน,นั้นเนี่ยก็ก็จะมีการประกวดขึ้นมานะครับอันที่สองคือ,อเรื่องของปุ๊บล่าเวิร์ดนะฮะปีนี้ก็จะเป็นปีที่เปิดตัวโดยที่ ผ่านระบบไลน์นะครับแล้วก็จิตตามทางช่องทางของของเพจ a c e <oughs> b ุ๊ k ของทางสมาพันธ์ภาพอุลน์น,นะครับแล้วก็มีรางวัลอ่ะส่งเสริมวัฒนธรรมยอดเยี่ยมนะครับนะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งที่พิเศษอีกรางวัลหนึ่งก็คือมอบให้กับภาพเหรีอที่ทำรายได้สูงสุดของปีนี้ปีที่ผ่านมาการก็มารางวัลตื่เต้นนะช่วยทำให้ชาร์ลสสมบูรณ์แบบในไหบ้างคือผมว่าด้วย เทคอนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปความหลากหลายของภาพยนตร์ที่มันมากขึ้นแล้วก็ความต้องการของของคนที่มากขึ้นนะครับนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทําให้รางวัลเราเนี่ยครอบคลุมทุกทุกทุกกลุ่มนะครับของที่มีส่วนร่วมกับกับภาพยนตร์ให้มากที่สุดครับครับอยากอยากเกมการพิจารณาในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับยากไหมครับคือเกมเนี่ย สมาคมสาพันเรามีมีเกณฑ์เฉพาะของเราอยู่แล้วนะครับว่าภาพยานตร์ที่เข้าฉายนะครับในในในวงกว้างนะครับแล้วก็ภาพยานตร์ที่มีคุณภาพ,าพนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่ค่คนอนข้างชัดเจนเราสามารถที่จะติดตามในเพจของสมาัค์ได้นะครับแล้วก็สมาเราก็ได้เชิญผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางแต่ละทางเนี่ยเข้ามาคัดเลือกนะครับอย่างภาพ,พยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ยเราก็มีทั้งโปรดิวเซอร์รุ่งเก่านะครับ ถ้าทางด้านเสีย,ๆๆยเงเรา,าก็จะเชิญผู้เชี่ยวช,ชาญทางด้านเสียงมามาลาโดยเฉพาะทางภาพเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาพมาโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างของของชิ้นงานนะฮะมีการอธิบายได้ว่าท,ทําไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงได้เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ่แสดงว่าแต่และว,วันนี้ก็มีผู้สูขขงวัยทางด้านนั้นๆโดยเฉพาะเลยมาตัดสิน,นใช่ไหมครับใช่ใช่ครับในการคัดเลือกก่อนเข้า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 ใน,ในเบื้องต้นนะฮะเราก็มีการหาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เชิญท่านมานะครับแล้วก็มา er เรื่องไหนที่เหมาะสมที่จะเข้ารอบในการที่จะมีเป็นอนดมนินีในการคัดเลือก5เรื่องครับยากไหมยากไหมเอาเข้มยิ่งเข้มก็ยากขนาดไหนมันปีนี้มันปีที่ผ่านมานเป็นห้าสิบกว่าเรื่องเลยคือคือก็ค่อนข้างยากครับซึ่งบางเรื่องเองเนี่ยผมว่าบางรางวัลเองเนี่ยมันก็มีการตัดสินถึงสองรอบสามรอบเพราะว่ามันมีรางวัลที่มันเ <c> ท <oughs> ่ากันบ้างนะครับก็ต้องให้ให้กรรมการช่วยไปตัดสินใหม่กลับมาครับ แล้วอย่างภางพยนตร์ที่มีการฉายในสีนี่เป็นที่พูดถึงกันมาตลอดครปีนี้เองเป็นยังไงบ้างออก็ชัดเจนฮะว่าด้วยสมาค์ภาพยนตร์เนี่ยเราต้องการส่งเสริมภาพยนตร์ที่ฉายพบรองจอยแล้วกันนะว่าหนึ่งลูกในการที่เป็นเป็น,เป,นเป็นวินโแรกเลยก็คือรงภาพยนตร์นะครับถ้าภาพยนตร์ที่ไม่ได้เข้าฉายรงภาพยนตร์แล้วก็ขออนุญาตนะครับ จริงๆไอ้ที่ไม่ถูกมีการพูดเรื่องนี้กันบ้างเอ่อผมว่าตรงนี้เราเรามีการพูดคุยด้วยแล้วก็มันเป็นสาคนี้ปฏิบัติแล้วกันนะฮะ็นส,สาคมสาคมปฏิบัติก็ปฏิบัติกันใน,ในแนวทางนี้ครับอาจจะาจะมีดรามา่าหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกไหมครับกังวลไหมครับเอ่อมผมว่าเราไม่ได้กังวลน,นะฮะเราเราค่อนข้าง,างที่จะชัดเจนในหลักเกณฑ์ของเราแล้วก็ผมว่าเราสามารถที่อธิบายได้นะครับในว่าทำไมเราเราคิดมีแนวคิดแบบนี้ นะครับเราไม่ได้ปิดกั้นในในในแง่ของอคนในอุตสาหกรรมแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอุตสาหกรรมเนี่ยเราเราสนับสนุนเราก็ควรจะสนับสนุนในการรูปของบางให้ครบนะครับไม่นั้นก็จะมีช่องว่างที่มันหายไปนะครับครับคนที่สังง่งให้ทำให้สเ,เปน,น,นโปรร่เงเองยังคงเป็นรางวัลที่อ่าโครงการเชิงเองให้ความสนใจแล้วก็อยากจะได้รางวัลน,นี้เราเข้าครอบครองบ้างๆในเรืองการอ,อะไร ผมว่าเรามีมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วกันฮะแล้วก็เป็นรางวัลที่พิูจน์มาตลอด32ปีนะครับที่ประกวดมาเนี่ยนะฮะเราค่อนข้างมีมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้วเป็นที่ยอมรับนะฮะว่าสิ่งสิ่งที่เราตัดสินออกมาเนี่ยมันก็ตอบคําถามได้ได้ได้หมดนะครับสาหรับรางวัลที่ที่ผู้ใดที่สมควรจะได้ในปีนั้นๆนะครับที่บอกากถรงคเรียกรางวัลแล้วกันค่ล่วงหน้าเลยค่ะต้องยังไงบ้างคะั ก็อันดับแรกก็ขอเชิญนะครับแฟนๆภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะครับก็ท่านชอบเรื่องไหนนะฮะยังมีโอกาสในการโหวตภาพยนตร์ยอดนิยมของคนดูนะฮะก็พักราโหวตสำหรับสุบรรณหงษ์เนี่ยก็ติดตามในเพจของ Facebook ได้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่ได้เสนอเข้าชิงภาพยนตร์สุวรรณหงษ์ปีที่32ครั้งที่32นี้นะครับแล้วก็วันที่29นะครับกันยานะฮะติดตามได้ที่ ทูฟอร์ยูนะครับช่องทูฟอร์ยูนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดชอบไรก็มาแสดงความคิดเห็นได้นะครับในในแฟนเพจของไอซ์ปนหงษ์นะครับเฟซบุ๊กนะครับมีอะไรติดชมได้นะครับฝากได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านยังสนับสนุนหนังไทยต่อไปนะครับเรื่อยๆครับใครขรในปีนี้คืะสัยกับฉันข้อชิงเยอะมากเหมือนกัน11รางวัลจากครับ อันนี้คือมีการพิจารณาการใเอ่อผมไม่ได้เป็นกรรมการนะฮะผมเป็นแค่คนอำนวยการให้อำนวยให้กรรมการตัดสินนะฮะผมว่ามันก็พิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่าหนังที่มีคุณภาพะกันในสายตาของของของกรรมการและผู้ชมซึ่งรายได้ก็ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็ผมว่าหนังเรื่องนี้ใน,ในมุมมองของผมเองนะฮะก็มีความพิเศษทั้งในการบันทึกเหตุการณ์ในปีส0ที่ผ่านมานะครับใช้เทคนิคพิเศษในการย้อนกลับไปถ่ายได้นะครับใช้เทคนิคในการสองคนเล่นยังไงอะไรย่างเงี้ยแล้วก็แล้วกเ็เป็นอะไรที่ยากสําหรับนักแสดงแล้วก็ทีมงานในการเตรียมงานเรื่องพวกนี้ในการที่จะถ่ายดับเบิลหรือถ่ายอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ผมคิดว่ากรรมการคงเห็นอะไรบางอย่าง ตรงนั้นในในที่ผมเดานี่ครับก็ครับครับผมแสดงความยินดีกับน้องคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าแค่ได้ชิงก็บุญแล้วจริงๆครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะนึกถึงกันขอบคุณมากครับไม่ได้นึกถึงและจริงๆคือความสามารถของน้องจริงๆครับครับก็เป็นครังที่ผมพยายามทา อย่างเต็มที่ครับจริงๆต้องบอกว่าทุกเรื่องผมทาเต็มที่แต่ก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยครับที่ทุกคนเล่งเห็นถึงศักยภาพในการแสดงของผมด้วยครับก็เลยรู้สึกขอบคุณและเป็นบุญจริงๆครับผมเป็พ่ขอ,ข,อของรางวัลพรนรกสำหรับปีนี้นเ,เป็นยังไงบ้างครับโอ้โหจริงๆแล้วมันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ครับตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็จะได้ยินมาแต่ตอนเด็กๆผมจะนึกว่าเป็นรางวัลคนแข่งพายเรือครับต้องขอโทษจริงๆแล้วตอนเด็กๆผมผมคิดว่าเป็นรางวัลของคนที่แข่งพายเรือว่าจะมีเพลงสุพรรณหงชา ทรงภูห้อยแต่เขาเนี่ยพอเราได้ทราบอ๋อก็เป็นรางวัลของการแสดงมันยิ่งรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากจะรู้จักรางวัลนี้มากขึ้นครับผมับองตืนเต้นครับต้องฝันเก้าปันคำว่าวันเดียววันนี้รางวัลใช่ครับใช่ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับผมผมว่าต้องก็อย่างต้องที่บอกไปครับว่ามันเซอร์ไพรส์ครับแ้ก็ตื่นเต้นครับรู้คช่ไัม จริงๆเราไม่ควรจะคาดหวังอะไรครับแค่แค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วเป็นบุญมากแล้วกับลายชื่อผู้เขอสิงท่านถึงด้วยเป็นยังไงครับโอ้โหทุกคนเก่งกันมากครับทุกคนมีความสามารถหมดครับทุกคนก็น่าจะเห็นหลายชื่อแล้วเป็นบุคคลคุณภาพทุกคนครับครับผมใช่ครับมีพี่แหลมด้วยครับผมเป็นการตอบย้ำนะครับว่านักแสดงของเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆต้องบอกว่าทุกเรื่องครับไม่ธรรมดา ใช่ครับปรากกิ้งเองเป็นยังไงบ้างกับการแสดงที่ผ่านมาเราสึกว่าสนุกครับพยายามขนาดนี้เราคาดหวังเป็นอย่างไรคือความพยายามเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทําให้เราอาชีพในสิ่งที่เราต้องทำาแครสิ่งสําคัญในการทํางานกนะ็คือความสนุกนรหรือว่า passion passionate เนี่ยสิ่งที้สําคัญมากแล้วการ execute มันในการทํากันบ้านต่างๆเน,นี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญครับเราต้องฝึกซ้อมกันเยอะ,ะครับผมแล้วก็ทํากันบ้านกันเยอะมากครับก็เลยรู้สึกดีใจใที่ทุกคนเล็งเห็นถึง คุณค่าของการทําง,งานตรงนี้ผลลัพธ์การสแสดงของพี่เองมันเต็นนะรับว่ามันได้ส่งต่อไปถึงคนที่ได้ชมยังไงบ้างรู้สึกด,ดีมากเลยนะครับที่มันเป็นประเด็นในการพูดถึงในแง่ของการแสดงแล้วแง่ของบทบาทด้วยครับทีท่ผู้คนจะได้พูดว่าโอเคเรามีบุคคลลักษณะแบบนี้อยู่ในสังคมเราเราแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรให้ใหเกิดบุคลากรหรือสังคมที่ดีขึ้นนะครับจากการที่เราได้เห็นถึงกระจกสะท้อน เออหนังอะ่ะผมคิดว่ามันเป็นกระจกสะท้อนห<ม>ลายๆอย่างทำให้เราได้เห็นถึงเออเรียลลิตี้มากขึ้นคี่ใหญ่รายก,การที่เสนอชื่อใช่ครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่นึกถึงกันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับ<ม>ขอบคขอบคคุณรัที่ัฝากที่ตามฝากที่ก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนะครับโดยรถผมนะครับเราจะมีการจัดประกาศรางวัลครับขึ้น,น ที่โรงพยาพยนครับสยามพารากอนครับแล้วก็มีการถ่ายทอดที่ช่อง t ท for you นะครับก็รบกวนท่านติดตามด้วยครับก็ถ้าชอบเรื่องไหนนะฮะยังมีรางวัลให้โหวตนะครับไปโหวตครับภาพยนตร์ที่ท่านรักนะครับในเพจเฟซบุ๊กของสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาตินะครับขอบคุณท่านนะครับขอบคุณครัออบทุกค่านที่ติานครับ